สวัสดีค่ะ วันนี้ MamLada มีสูตรขนมบัวลอยเผือกมะพร้าวอ่อนสามสีนะคะ มาทำให้ชมกันค่ะ สูตรนี้ใช้แป้งข้าวเหนียวผสมกับแป้งมันนะคะ ส่วนเผือกก็ใช้เผือกต้ม จะใช้เป็นเผือกขนาดเล็กๆ หรือว่าเป็นเผือกผลโตๆก็ได้ค่ะ ส่วนสีชมพูเราใช้สีผสมอาหารนะคะที่ปลอดภัย จากนั้นผสมแป้งข้าวเหนียวกับแป้งมัน
แล้วก็แบ่งเป็น สามส่วนนะคะ สามสีอย่างที่เราต้องการค่ะ
เทสีลงไปในแป้งที่ผสมกันแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำกะทิไป นวดจนกระทั่งเริ่มปั้นเป็นก้อนได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ MamLada Channel ด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้แป้งก็อยู่ในสภาพที่พร้อมแล้วนะคะ ที่จะปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆได้ค่ะ แป้งส่วนที่เราจะทำบัวลอยเผือกนะคะ เราก็นำเผือกเนี่ยมาบี้บี้บี้นะคะ แล้วก็ผสมลงไปในแป้งแล้วก็นวดเหมือนกัน เราได้บัวลอยนะคะ ครบทั้งสามสีตามที่ต้องการแล้วค่ะ ปั้นแป้งทั้งสามส่วนนะคะ เป็นก้อนกลมเล็กๆนะคะ แล้วก็ต้มนะคะ รอจนเม็ดบัวลอยเนี่ยลอยขึ้นมา เราก็ตักออกไปใส่ในน้ำเย็นข้างนอกค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามทั้งสามสีเลยค่ะ มาดูในส่วนของน้ำกะทินะคะ เราก็จะต้มน้ำกะทิกับน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ จนกระทั่งเดือด ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนที่เราเตรียมไว้ลงไปต้มนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครชอบนมสดนะคะ ก็ใส่ได้ตอนนี้เลยค่ะ เวลาเสิร์ฟนะคะ เราก็ตักเม็ดบัวลอยใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็ตักน้ำกะทิราดลงไปตามที่เราต้องการ แค่นี้เราก็จะได้ บัวลอยเผือก มะพร้าวอ่อน และก็มีสามสีอีกด้วยค่ะ